สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เด็กๆก็กลับมาอยู่กับคุณครูเอิงอีกแล้วค่ะ และในวันนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้ในหน่วยสื่อสารทันใจค่ะ และเราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่อง มารยาทในการสื่อสารค่ะ เด็กๆจะได้เรียนรู้ว่าเราควรมีมารยาทในการสื่อสารยังไงนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยค่ะ ค่ะอย่างแรกนะคะ เป็นโทรศัพท์มือถือนะคะ เป็นเครื่องมือสื่อสารที่เราจะใช้การพูดนะคะ ตอบโต้กันค่ะ การมีมารยาทในการใช้มือถือนะคะ ก็คือข้อ1นะคะ ตั้งใจฟังเมื่อมีผู้พูดนะคะ ขณะที่เราพูดจาสื่อสารกันอยู่เนี่ยนะคะ เพื่อนหรือคนที่พูดกำลังตั้งใจพูด เราซึ่งเป็นผู้ฟังก็ต้องตั้งใจฟัง แล้วก็ไม่พูดแทรกเพื่อนขึ้นมานะคะ ข้อที่2นะคะ เมื่อมีคนสนทนากันอยู่เนี่ยนะคะ เราก็ไม่ควรไปแอบฟังนะคะ ข้อที่3นะคะ เราไม่ควรพูดจาหยาบคายนะคะ เด็กดีต้องพูดจาไพเราะพูดจาสุภาพในการสื่อสารค่ะค่ะเด็กๆต่อไปนะคะ ก็เป็นมารยาทในการดูโทรทัศน์ค่ะ เวลาที่เราดูโทรทัศน์เนี่ยนะคะ เราก็จะไม่พูดเสียงดังขณะที่ดูโทรทัศน์นะคะ เพราะเวลาที่เราดูโทรทัศน์แล้วเราพูดเสียงดังเนี่ย ทั้งเราแล้วก็คนอื่นนะคะ ก็จะดูไม่รู้เรื่องนะคะ เพราะว่าเราพูดเสียงดังค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ เป็นมารยาทในการใช้วิทยุหรือว่าลำโพงนะคะ เด็กๆวิทยุหรือลำโพงเนี่ยเราจะเปิดเสียงดังลั่นบ้านหรือว่าเสียงดังมากๆไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเด็กๆต้องมีมารยาทในการฟังนะคะ ต้องมีความเกรงใจบ้านข้างๆนะคะ ควรเปิดวิทยุหรือลำโพงของเราเนี่ยให้เสียงดังแต่พอดีนะคะ ที่เราจะได้ยินได้ เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนบ้านข้างๆนั่นเองค่ะค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือจดหมายนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ ถ้าจดหมายไม่ได้เป็นชื่อของเราควรเปิดอ่านหรือเปล่าเอ่ย ใช่แล้วค่ะ มารยาทข้อต่อไปนะคะ ก็คือเราไม่ควรเปิดอ่านจดหมายของคนอื่นนะคะ เพราะว่า เป็นการเสียมารยาทค่ะ ต้องเป็นจดหมายของเรานะคะ ที่มีชื่อของเราอยู่ถึงจะเปิดอ่านได้ค่ะ ค่ะเด็กๆ และการเรียนรู้เรื่องมารยาทในการสื่อสารของเราก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ค่ะและต่อไปนะคะ คุณครูเอิงก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วย เด็กๆพร้อมที่จะไปเล่นกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยค่ะ เกมการศึกษา เกมจับคู่ภาพตามลำดับค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมที่จะเล่นเกมการศึกษากันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เรามาเล่นไปพร้อมๆกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นนะคะ คุณครูก็อยากให้เด็กๆรู้จักภาพหลักทั้ง4ภาพของคุณครูก่อนค่ะ ภาพที่1นะคะ เป็นภาพวิทยุค่ะ ภาพที่2นะคะ จดหมายค่ะ ภาพที่3นะคะ โทรศัพท์ค่ะ ภาพที่4นะคะ โทรทัศน์หรือทีวีนั่นเองค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ภาพหลักทั้ง4ภาพของคุณครูแล้วนะคะ งั้นเรามาเริ่มข้อแรกกันเลยดีกว่าค่ะ เห็นไหมคะว่าภาพแรกเป็นอะไร วิทยุนั่นเองค่ะ ภาพที่2นะคะ เป็นช่องว่างนะคะ ส่วนภาพที่3เนี่ย เป็นโทรศัพท์มือถือนะคะ ว่าแต่เอ๊ะ เด็กๆคิดว่าภาพตรงกลางเนี่ยต้องเป็นภาพอะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ มันต้องเป็นภาพจดหมายนั่นเอง ค่ะเด็กๆ เรามาเริ่มข้อต่อไปกันเลยดีกว่า ช่องแรกของข้อนี้นะคะ เป็นช่องว่างค่ะ ช่องที่2นะคะ เป็นโทรศัพท์ค่ะ ส่วนช่องสุดท้ายนะคะ ก็เป็นโทรทัศน์ค่ะ เด็กๆคิดว่าช่องแรกที่ว่างอยู่เนี่ยควรเป็นอะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เอ เป็นอะไรนะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ช่องแรกที่ว่างอยู่นะคะ ควรเป็นจดหมายนั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วค่ะเด็กๆ ช่องแรกเนี่ยนะคะ เป็นโทรศัพท์ค่ะ ช่องที่2เป็นโทรทัศน์หรือทีวีค่ะ ค่ะ แล้วช่องสุดท้ายนะคะ ก็เป็นช่องว่างนั่นเองค่ะ เด็กๆคิดว่าช่องว่างอ่ะควรเป็นอะไรต่อคะ เอ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ช่องสุดท้ายนะคะ ควรเป็นวิทยุนั่นเองค่ะ เย้ เด็กๆเก่งมากๆเลยที่ตอบถูก เรามาปรบมือให้ตัวเองกันดีกว่าค่ะ เย้ สนุกกันหรือเปล่าเอ่ย เกมการศึกษาของคุณครูเอิง ค่ะ แล้ววันนี้คุณครูเอิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย